อริยสัจสี่คือ หนึ่ง ทุกอริยสัจ สอง ทุกสมุทัยอริยสัจ สาม ทุกนิโรธอริยสัจ สี่ ทุกโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ในอริยสัจสี่ นั้นทุกอริยสัจเป็นไฉน ชาติทุกชราทุกมรณะทุกอุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ในทุกอริยสัจนั้นชาติเป็นไฉน ความเกิด ความหยั่งลงความเกิดจำเพาะความปรากฏ แห่งขันธ์ ความได้อายตนะ ในหมู่สัตว์นั้นๆนี้เรียกว่าชาติ ชราเป็นไฉน ความคร่ำคร่าความที่ฟันหลุดความที่ผมหงอกความที่หนังเหี่ยวย่นความเสื่อมสิ้นแห่งอายุความแก่งอมแห่งอินทรีย์ ในหมู่สัตว์ นั้นๆอันใดนี้เรียกว่าชรา มรณะเป็นไฉน ความเคลื่อนความทำลายความหายไปมฤตยูความตาย ความทำกาละความแตกแห่งขันธ์ความทิ้งซากศพไว้จากหมู่สัตว์นั้นๆอันใด นี้เรียกว่า มรณะ โศกะเป็นไฉน ความโศกเศร้าสภาพโศกเศร้า ความเกรียมใจความโทมนัส ผู้ที่ถูกกระทบด้วยความเสื่อมญาติ ความเสื่อมโภคทรัพย์ความเสื่อมเกี่ยวด้วยโรค ความเสื่อมศีลหรือความเสื่อมทิฏฐิ นี้เรียกว่า โศกะ ปริเทวะเป็นไฉน ความร้องให้ความคร่ำครวญความบ่นถึงความพร่ำเพ้อความร่ำไห้ด้วยความเสื่อมญาติความเสื่อม โภคทรัพย์ความเสื่อมเกี่ยวด้วยโรคนี้เรียกว่า ปริเทวะ ทุกข์เป็นไฉน ความไม่สบายกายความทุกข์กายความเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์ อันเกิดแต่กายสัมผัสกิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์อันเกิดแต่กายสัมผัส อันใดนี้เรียกว่า ทุกข์ โทมนัสเป็นไฉน ความไม่สบายใจความทุกข์ใจความเสวยอารมณ์ที่ไม่สบายเป็นทุกข์ อันเกิดแต่เจโตสัมผัส นี้เรียกว่าโทมนัส อุปายาสเป็นไฉน ความแค้นความขุ่นแค้นของผู้ที่ถูกกระทบด้วยความเสื่อมญาติ ความเสื่อมโภคทรัพย์ความเสื่อมเกี่ยวด้วยโรคหรือความเสื่อมทิฏฐินี้เรียกว่า อุปายาส โอ อปิเยหิสัมปโยคทุกข์เป็นไฉน ความไปร่วมความมาร่วมความประชุมร่วมความอยู่ร่วมกับอารมณ์ อันไม่เป็นที่ปรารถนาไม่เป็นที่รักใคร่ไม่เป็นที่ชอบใจของเขาในโลกมุ่งทำลายความผาสุกมุ่งทำอันตรายความเกษมจากโยคะของเขานี้เรียกว่าอปิเยหิสัมปโยคทุกข์ ปิเยหิวิปโยคทุกข์เป็นไฉน ความไม่ไปร่วมความไม่มาร่วมความไม่ประชุมร่วมความไม่อยู่ร่วมกับ อารมณ์อันเป็นที่ปรารถนาเป็นที่รักใคร่เป็นที่ชอบใจของเขาในโลหรือกับบุคคลผู้ที่ใคร่แต่ความเจริญใคร่แต่ประโยชน์ใคร่แต่ความสำราญใคร่แต่ความเกษมจากโยคะของเขาได้แก่ มารดาบิดาพี่ชายน้องชายพี่หญิงน้องหญิงมิตรอำมาตย์ญาสาโลหิต นี้เรียกว่าปิยหิวิปโยคทุกข์ ยัมปิจะฉังนะละพติตามปิทุกข์เป็นไฉน ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาอย่างนี้ว่า เออหนอขอเราทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาหรือความเกิดอย่าได้ มาถึงเราทั้งหลายเลยหนาข้อนี้ไม่พึงสำเร็จตามความปรารถนานี้เรียกว่า ยัมปิจะฉังนะละพติตามปิทุก ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ผู้มีความแก่เป็นธรรมดา ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ผู้มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ผู้มีความตายเป็นธรรมดา ความปรารถนาย่อมเกิดขึ้นแก่เหล่าสัตว์ผู้มีโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส เป็นธรรมดาอย่างนี้ว่าเออหนอขอเราทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้มีโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส เป็นธรรมดาหรือโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสอย่าได้มาถึงเราทั้งหลายเลย หนาข้อนี้ไม่พึงสำเร็จตามความปรารถนานี้เรียกว่ายัมปิจะฉังนะละพติตามปิทุก ประการหนึ่ง โดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์เป็นไฉน รูปุปาทานขันธ์เวทนูปาทานขันธ์สัญญูปาทานขันธ์สังขารุปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์เหล่านี้เรียกว่าโดยย่อว่าอุปาทานขันธ์สอเป็นทุกข์ สภาวธรรมนี้เรียกว่าทุกขอริยสัจ